ณลานว่างเชิงสะพานท่าคำวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ที่สุดแห่งอาหารทะเล ที่สุดแห่งความสด เหมือนยกทะเลมาหาท่านถึงที่ พบกับคาราวานอาหารทะเล ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร อ่าวไทย ยกทัพบุกอำเภอท่าวังผา ณลานว่างเชิงสะพานท่าคำกว่า สอง วัน งานเริ่มในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ภายในงานพบกับอาหารทะเลมากมายหลากหลายชนิด หมึกหลากหลายสายพันธุ์ หอยสดสดๆส่งตรงจากแหล่ง ยังยังไม่หมด จัดหนักจัดเต็ม ด้วยกุ้งก้ามกรามบางเลนกำแพงแสนนครปฐมตัวใหญ่ size big มาในราคาปากบ่อ และกุ้งขาวตัวเป็นๆสดๆ จากฟาร์มกุ้งสายฟ้า พร้อมบริการเผาย่างฟรีทุกรายการ ภายในงานยังมีร้านค้ามากมาย อาทิเช่น เจแอนยำนรก ปลากระพงทอดน้ำปลา หอยทอดไส้ทะลัก และยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจากคาราวาน แซ่บแน่แค่ลอง รวมถึงเสี่ยเคนปูม้านึ่ง ปูเนื้อไข่ การันตีความสด ส่งตรงจากทะเลท้าให้ลองมาในราคาพิเศษสุดๆ ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร ณลานว่างเชิงสะพานท่าคำ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้